อัลโหลนี่ตีเอง ไอเราเป็นไอผมม่วงนะที่ผิวดำๆส่วนไอ้ขาวที่มันใส่ชุดนักเรียนเนี่ยอันนั้น Z3n1th เอง
บนอะไรพี่ผมผิวแทน
พี่ไอ้ขาว
โอ้ผมเอาช่างมาแล้วกัน
โอเค ก็คือลองบอกได้ไหมว่าแบบว่าไอ้ mod ที่แบบไอ้ตัวละคร mod อะไรเนี่ยที่พูดถึงอยู่เนี่ย มันเกี่ยวกับอะไรแล้วมัน collab กับไกแฮมได้ไงบอกหน่อย
อ๋อ mod เราก็เป็น mod แบบเป็นพวก mod OC อะไรพวกเนี้ยก็คือแบบวันหนึ่งกูอยากแค่ทำ mod แบบ OC เล่นๆแล้วก็กลายเป็น story จริงจังนะส่วนถามว่า collab ได้ไงคือมีวันหนึ่งเรารู้สึกว่า เราอยากไป collab กับใครสักคนแต่เราไม่รู้จะเอาใครดีก็เลยเอากันแฮม เพราะว่าตัวละครมันคือมันตัวสร้างโดยคนไทยเหมือนกันแล้วก็ใช่คือก็มีคนที่เรารู้จักกับเจ้าของ mod ไก่แฮมด้วยเราก็เลยไปทักเขาแล้วก็ขอเขาก็ไม่ว่าอะไรนะ แค่นี้แหละ
อ๋อไอตัวละครเนี่ยตอนนี้ก็คือตัวแรกตัวอะไรนะ แนะนำใช่ไหม
ตัวนี้เลยตัวนี้เลยครับนี่หมูโปรไฟล์ ผมเลยครับ นี่ครับตัวนี้
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไรมากนักเรียนมปลายนิสัยธรรมดาทั่วไปไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะมัน ก็
อ๋อ
ดีมัน แบบนักเรียนโดยเฉลี่ยอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนต่อไปก็เป็นไอ้นี่ คุณดู
โอ้
นี่นะเป็นไอ เป็นร่างปลอมของ ต่อไปก็ไอ้นี่ก็เอารูปนี้ไปแล้วกันนะหารูปอื่นไม่ได้ละ
ไหน
ต่อไปก็จะเป็นAKA Betty AKA Black Bunny
มันกระต่ายดำ
ก็ตาม
แต่ทำไมผิวขาวขนาด
ครับมันเป็นแค่ทรงผมครับหมายถึงมันเป็นแค่ทรงผม
โอเคโอเค
ที่ผมครับพี่สาวแก วาดโดยไอ้กองป๊อป นะครับ พี่สาวเขา นะครับ
อ๋อ
เฉยๆยังไม่ได้มีอะไรมากเพราะเพิ่งสร้างไม่กี่เดือน ตัวนี้ครับ จะเป็นไอหัวร้อยได้ที่ผมบอกไว้นะครับ ลักษณะเป็นประมาณนี้เอาตัวนี้นะตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้โอ้ยเชี่ยกูส่งผิด อันนี้รูปดีมาแล้วนี่
โอเคดีก็ดีเลย
ครับ ก็เป็นหัวรายได้ที่ กระสือนะครับ กระสือโดยเฉลี่ยนะครับ
กระสือ
นี่นะครับอันนี้ตัวเสริม ที่จะมาอยู่ในเพลงด้วยนะครับ นี่
โง่เชี่ย
ก็ตามนี้เลยเนี่ยเป็นไบโอนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ
เนี่ย เนี่ย
ชื่อก็โง่ๆเลยนะเพราะผมคิดชื่ออะไรไม่ออกจริง
มังพระเลย
ก็มีประมาณนี้แหละตัวอื่นก็ดูได้แต่ เราขี้เกียจแคปมานะก็มีประมาณนี้แหละ
อ๋อมีแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่นี้ครับมีแค่นี้ครับ
อ๋อปิดเลยเหรอ
ปิดเลย